คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิง เพื่อจะได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มาจากทุกๆมุมโลก ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เทคโนโลยีแห่งยานยนต์กับรถยนต์แห่งอนาคต วันนี้ผมเอเลเดอร์รับหน้าที่ดำเนินรายการครับผม ล่าสุด Mitsubishi Xpander Minorchange เผยราคาออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 789,000 บาท จนไปถึง 863,000 บาท Mitsubishi Xpander รถยนต์ในรูปแบบ Crossover MPV 7 ที่นั่ง ที่ยอดขายครองใจชาวไทยเป็นอันดับต้นๆ โดยขุมพลังเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 105 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 141 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 4 จังหวะ ขับเคลื่อนด้วยล้อหน้า ด้วยความจุน้ำมันขนาด 45 ลิตร รับรองน้ำมันสูงสุดคือ E20 ซึ่งโฉมใหม่นี้จะมีการดีไซน์กระจังหน้าแบบใหม่ ไฟหน้าแบบ LED ดวงใหญ่กว่าเดิม และไฟตัดหมอกขนาดใหญ่ทรงกลมอีกด้วย และมาพร้อมกับล้ออลอย two-tone ดีไซน์ใหม่ขนาด 16 นิ้ว พร้อมกับยาง 205/55 R16 ส่วนภายในห้องโดยสารนั้นมีการดีไซน์แบบเรียบง่าย มาพร้อมกับโทนสีดำ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ให้คุณสามารถปรับเปลี่ยนเมนูต่างๆ ได้สะดวกมากยิ่งขึ้น และมาพร้อมกับจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงคอนโซลกลาง ที่รองรับมีเดียต่างๆ ให้คุณนั้นเพลิดเพลินในการขับรถมากยิ่งขึ้น ก็ถือได้ว่าเป็นรถยนต์สไตล์ 7 ที่นั่งที่น่าสนใจอีกคันหนึ่งที่เหมาะสมสำหรับนำพาครอบครัวไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆ นั้นได้เป็นอย่างดีนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเรื่องราวของ Mitsubishi Xpander ฉบับ Minorchange ที่เราได้จับมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ หากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย หากคุณชื่นชอบ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้กับผมเอเลเดอร์ต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ